สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โคเคคุณสุนะคะสวัสดีคลิปหนึ่งเนาะ วันนี้วัน วัน วันอาทิตย์เนาะ เห็นสีแดง วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสาม ดีทัน เพราะว่าไม่ค่อย ก็เลย นะคะลูกบอกว่าพูดช้าๆเมื่อวานไป ตัดไหมมา ตัดไหมมากับลูก ขึ้นรถก็ไม่ได้ ลงรถก็ไม่ได้ นั่งรถเข็น ลูกบอกว่าช้าช้าช้าใจเย็นๆแม่ก็ใจร้อน บอกช้าช้าช้าแม่ช้าช้าใจเย็นเราว่าจะลงอย่างเดียวจะเดิน สุดท้ายก็ เดินไม่ได้ ลูกต้องพยุงขึ้นพยุงลง ถ้าแสงแดดออกคุณสุขก็ ต้องหลบ เป็น เป็นพาย เจอแสงไม่ได้ วันนี้เนาะ คุยกันเลยดีกว่า อัปเดต อัปเดต คุณสุมาตามสัญญานะคะ สัญญาว่าจะใส่ เสื้อสีแดง วันอาทิตย์ แล้วก็สัญญาว่า จะถักให้เสร็จ ปรากฏว่าพอจะเสร็จนะคะ ลื้อไปสองรอบลื้อแขน แขนรอบหนึ่งทั้งหมด แล้วก็ถักมาบานอีกตัดทิ้งตรงเนี้ยลื้อใหม่อีก ยังมีซากอยู่ ลื้อแบบ จน ไม่สบาย คือมัน มันเหมือนท้าทายแหละว่า ทำไมเราจะทำไม่ได้ เมื่อเราเคยทำได้ แต่ทีนี้ สมองเรามันไม่เหมือนเดิม มัน error อ่ะ เพราะอะไร เพราะเราทานยาเยอะ สมองไม่เหมือนเดิม ทำผิดทำถูก แต่ก็โอเค ถือว่าเป็นการทำงานใช่ไหมคะ เสื้อสีแดงคุณสุนี่ก็คือเป็นเสื้อแขนกุดนะคะเป็นเสื้อแขนกุดที่ คุณสุมาตักถักถอต่อแขนนะคะเดี๋ยว เพื่อนๆเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่า เสื้อ แขนนี้เลยคุณสุมาต่อชายต่อแขนดีไซน์นะคะ คุณสุคิด แปดร้อยต่อตัว แปดร้อยถ้าสองชั้นก็เก้าร้อย อันนี้ก็คือแขนสองชั้นคุณสุ ดูว่า ดีไซน์ออกมาแล้ว มันไปงานได้ อยู่ได้ดู ไปงานแต่งได้ไปงานหรูๆได้อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าแขนเขาโอเค นะคะแล้วก็ นะ แล้วก็ คุณสุใส่เสียงตุง ที่จริง เสียงตุงตัวเนี้ย คุณสุใส่เมื่อวานไปหาหมอ นะคะ ที่จริงถูกให้ หลานตัดมาให้ใหม่ปรากฏว่า ไม่ได้ ได้ของพี่สาวแล้วก็ ของลูกค้า คุณสุก็เลยงงๆแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะสุมีผ้าถุงเยอะใช่ไหมฮะ เขาก็ ตัดมา ให้ลูกค้า คุณสุก็เลยงงว่าลูกค้าตังก็ไม่จ่าย แต่ตัดให้ลูกค้า ไม่ว่ากัน นะคะงานตัด ตัดป้าย ก็ตัดมา คุณสุก็เลยงงว่าคุณสุให้ตัดให้คุณสุใช่ไหมเพื่อคุณสุจะมาใส่พิเศษงาน แต่หลานตัดมาให้ ลูกค้า แต่ลูกค้าฝาก จะให้เงิน จะส่งตังค์ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร ตัดมา สามสี่ผืน ลูกค้ามาเอาแล้วเมื่อวาน เมื่อวาน ตัดนะคะ สามร้อยห้าสิบ ขอนั่ง สามร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยตัดสำเร็จก็คือ สี่ร้อยถ้าตัดแบบ ตัดแบบป้าย สามร้อยห้าสิบนะคะคุณสุก็ ทำมานานแล้วนะ เพื่อนๆก็ น่าจะ เห็นผลงานการตัด ตอนนี้ คุณสุเปลี่ยนผ้าถุงให้หุ่น นะคะ อันนี้เป็นดำ เป็นดำตัดสำเร็จ นะคะ เรียบร้อยงานเรียบร้อยเป็นงานสอยนะคะงานเรียบร้อยมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกเอามา ใกล้ๆนะคะ ให้ลูกจับมาใกล้ๆให้ชมว่า งานฝ้ายเขา โอเคแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ งานงานตัวนี้เพิ่งมาเมื่อคืนนะคะ นะคะเห็นไหมฮะ ลายน้ำไหลลายขีดแล้วก็ พื้นเป็นขีดเห็นไหมคะ สวยมากนะคะสองร้อยห้าสิบบาท คุณสุใส่เสื้อ คอกลมสีแดงให้นางเข้ากันเบี้ยเลย แล้วก็ผ้าถุงมาใหม่นะคะ ตัวนี้ก็คือ น้ำไหล นะคะเพิ่งมาเมื่อคืนนะคะสีแดง สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นะคะ เดี๋ยวคุณสุแกะให้ดูนะคะ โอเคเดี๋ยวลูกตั้งกล้อง มาเมื่อคืนแล้วก็ มาผืน สองร้อยนะคะ ใครได้ก็ได้นะ มาสีละผืนนะคะ มาสีละผืน เดี๋ยวให้ลูกโชว์นะคะ เห็นไหมคะอันนี้สีขาว ขีดแดง นี่ดอกเห็นไหมคะ สวยมากค่ะเป็นน้ำไหล น้ำไหล นะคะสองร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวให้ลูกเอาเข้าใกล้ๆให้ชม มาสีละผืนนะคะ ได้ คือได้สีละคน โอเคอันนี้คือขาว อันนี้คือชมพู นะคะ สวยมากค่ะน้ำไหล ดูดูดูตีนเขา สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือ น้ำไหลชมพู นะคะ ใครใครอยากได้ก็ ซี เอฟ นะคะ ซี เอฟ ได้เลย มาสีละผืนโอเค อันนี้สีส้มค่ะ ส้มนี่สวยนะคะ เป็นส้มอิฐ สวยมาก เห็นไหมคะ ให้ลูกเอาเข้าไว้ใกล้ให้ชม เห็นไหมทำ เข้าไว้ใกล้เลยโอเคสวยมากใช่ไหมคะ มาสีละผืน <laughs> ไม่ได้มาเยอะนะคะ น้ำไหลเพราะว่ามันต้นทุนแพง สองร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งเหมาสามสิบบาทนะคะ โอเค อันนี้สีฟ้า ถ้าใครมี แยกแยกขึ้นหน่อยสิลูกกองถ้าใครมีผ้าถุงของสุไว้ก็ส่งทีเดียวก็ไม่ต้องเสียค่าส่งอีก แค่เพิ่มเข้าไปใช่ไหมคะ ซื้อเพิ่มแค่นั้นเองเนาะ ก็หงายไป โอเค พอดี ตอนนี้สี เขียวมิ้น เขียวมิ้นค่ะโอ้เขียวมิ้นก็สวยเนาะ เห็นไหมคะ เขาเรียกน้ำไหลขิด ค่ะสวยมากเลย นะคะ ใครอยากได้ก็ สองร้อยห้าสิบบาท เพิ่งมาเมื่อคืน เอากะปิยิ่งสวย รีบเอานะคะกะปิ สวยมากเลยค่ะ กะปิสวยมากๆเลย เห็นไหมคะ สวยมาก ขอ ขอเขียวมิ้นหน่อยลูก ขอเขียวมิ้น แม่ใส่กับเสื้อตัวเนี้ย แมว โอเค เดี๋ยวให้ลูกทาบ เอาลงนี้นะ ลูกทาบให้ชมนะคะ ลงล่าง เห็นไหมคะ เขียวมิ้นกับอันเนี้ย อันนี้ก็เขียวเข้ม โอเคสวยมาก มัน กล้องมันเอียงอ๋อเราต้องผ้าหนุนตรงนี้นะหนุนขา หนุนขา ปกติแล้วผ้าหนุนขา
ไม่น่าจะยาว
อืม มันเลยมันเลยเอียงภาพออกมาเลยเอียง มันมันเลยตกอ่ะ อ๋อขาตั้งขึ้นสิเหรอ ขอโทษนะคะ ผ้า ไงลูกผ้า โอเค ไอ คุณพิงค์ สั่งคุณสุ สองตัวนะคะก็คือเขียวเขียวมิ้นท์แล้วก็ ฝานะคะ ถักถักอย่างนี้เลยดีไหมแต่ตัวนี้ก็ถักอย่างนี้แล้วก็แขนแต่ชายตรงนี้ถือว่า เอาชายเป็นพัดดีกว่า นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ X X X L สองตัวเนาะจะจัดการให้นะคะคุณพิงค์ โอเค ตอนนี้เราก็ มากล้องเอียง มาพูดเรื่อง ผ้าถุง นี่หนุนก็ได้ลูก
ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรถ่ายให้จบก่อนคลิปนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
เอาตัดคลิปเลยก็ได้
เดี๋ยวจัดการให้
น่าจะได้พัก